ค่ะ
อยเล็กกระติ๊ดเดียว
เออ
แล้วก็บีบแตรมามีรถคันหนึ่งมาด้วยความเร็วนั้นเหมือนกับอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอะ
ค่ะ แต่ขับเร็วไปนะ
เร็วไปแต่ผมเคยเจอซอยแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีสองข้างทางจอดกันอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แบบแทะช่องให้เราไปมีนิดเดียวจริงๆ
แล้วถ้าหากว่ามีคนโผล่มาจากท้ายรถหรือว่าแบบหน้ารถคือเราเบรกไม่ทันนะถ้าเราขับมาเร็วๆอ่ะ
คือเนี่ยยัง ยังสันนิษฐานว่าขับมาด้วยความไม่พอใจที่ไอ้สองข้างมันจอดหรือเปล่าคือบางทีเพื่อนบ้านก็ก็มีนะที่แบบ
ค่ะ อืม
จอดกันนะไม่สนใจคนอื่นจะผ่านไปก็มี
ค่ะ
หรือเขารีบ จนที่แบบซอยเล็กๆยังต้องแบบขับเร็วขนาดนี้แต่อันตรายครับคุณผู้ชมไปดูภาพนี้ครับ
อืม ค่ะ
ภายในหมู่บ้านพฤกษาสิบห้าบางปูสมุทรปราการครับ ขับใน ซอยหมู่บ้านนะเป็นซอยย่อย ขับมาเป็นร้อยเหินลูกระนาดนะครับปิดไฟ บีบแตรมาตลอดทางรถใครแจ้งด้วยครับ
อืม
โอ้โหมีการโพสต์คลิปนี้ออกมานะฮะขอบคุณนะครับ
ค่ะ
Talk with the Police นะฮะที่ลง TikTok มาแล้วก็มีหลายเพจอย่างเช่นเพจสนามข่าวเมืองปราการก็โพสต์คลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับเขาเขียนข้อความว่า ตามล่าโชเฟอร์เก๋งตีนผี
ภายในหมู่บ้าน
หลังไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาขับเก๋งซิ่งด้วยความเร็วเหินลูกระนาดหวิดชนชาวบ้านก็คือพี่เสื้อน้ำเงินคนนี้มีภาพให้ดูหลายมุม <laughs> ทุกคนแบบตกใจแบบนี้
ขับมาเป็นร้อยเหินลูกนาดนะครับ
นะฮะ
ไฟ
ในคลิปบอกว่าความเร็วเนี่ยเขาบอกนะ
บีบแตร รถใครแจ้ง
ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปจับความเร็วได้จากไหนนะครับจริงๆในซอยหมู่บ้านมันต่อให้ไม่ถึงร้อยอันนี้ก็ถือว่าเร็ว
ค่ะ จริงๆ ในหมู่บ้านเขาจะจำกัดความเร็ว ถ้าหากว่าซอยแคบๆแบบนี้เขาให้แบบยี่สิบสามสิบเท่านั้นแหละ
อ่านี่นะฮะประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยสามสิบสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบางที่ก็ต่ำกว่ายี่สิบก็มี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเพจในคลิปเขาเลยบอกว่าฝากตามหาคนขับรถคันนี้
อืม
คนในหมู่บ้านเขาอยากจะรู้จริง
ค่ะ
ว่าคนขับเบอร์เนี้ยขับเร็วบีบแตรปิดไฟหน้าด้วยกลางคืนเนี่ย
อืม
เข้าซอยนู้นออกซอยนี้แล้วก็ออกนอกหมู่บ้านไปคุณเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะครับแล้วก็บอกพิกัดเมื่อกี้ได้ยินแล้วก็คือหมู่บ้านพฤกษาสิบห้าบางปู
ค่ะ
คนวิพากษ์วิจารณ์นะครับแน่นอนคนก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความเร็วขนาดนี้ เพราะบางบ้านลูกเด็กเล็กแดงออกมาเล่นออกมาเดินเนาะ
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะมันชนตุ้มเดียวตายได้เลยนะครับไม่รวมถึงหมาแมวอีกต่างหาก มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งดุเดือดขออภัยนะครับพ่อแม่มันครับ
อื
<laughs> พ่อแม่มันจุดๆๆอย่างเงี้ยเนี่ยอยากจะกลับบ้านเก่าเนี่ยอันตรายมากนะครับแล้วบางคนก็บอกเนี่ยซื้อบ้านแต่ไม่เอารถไปจอดในบ้านมาจอดในทางร่วม
ม อ๋อ ค่ะ อา
ก็หมายถึงผู้คนละแวกนั้น
ค่ะ
นะครับ มีคนนึงมาคอมเมนต์คาดว่าเป็นคนในหมู่บ้านบอกว่าเกือบชนมอเตอร์ไซค์แถวซอยหกด้วย บางคนก็เคยให้ข้อมูลว่าเคยเจอตรงซอยยี่สิบสอง
ค่ะ
ช่วงใกล้ๆหัวค่ำทุ่มหนึ่งเนี่ยจอดรถอยู่นี่นะฮะ ยังไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรรีบไปไหนมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเป็นนิสัยที่ไม่ดี
อืม ค่ะ เออ เออ แต่ว่ามันทำให้คนอื่นเขาแบบว่าเสี่ยงอันตรายเกินไปอ่ะ อย่างที่บอกถ้ามีเด็กๆก็โผล่ออกมาจากแบบท้ายรถแบบนี้คุณเบรกไม่ทันอยู่แล้วเนาะมันมันเร็วเกินไประมัดระวังกันไว้ด้วย
ครับ เนี่ย อืม ครับ